เด้อครับ เดี๋ยวลากินข้าวกินน้ำ ลากินข้าวกินน้ำแล้ว เขากินอิ่มแล้วนะครับ เขากินกินขี้ออกแล้วครับ ผมมาจะนั่งนั่งเฮ็ดคลิปอยู่นะครับ
คิดว่าทะลุข้างหลังเขา
เฮ็ดคลิปแล้วก็เบิ่ง พวกพี่ๆเพิ่นแบ่งขนมกันนะครับ
อะไรเบียร์
ก็มี
ผมคิดว่าพี่ดาวทะลุ
ผู้ป่วยนะครับ เพิ่นเอาขนมมาฝาก ขนมกะหรี่ปั๊บ
รู้ไหมว่าลืมใคร รู้ไหมว่าลืมใคร
ให้ลูกพาลูกเธอไปซื้อไอติมแน่เขาไม่
ลืมใคร
ลืมฟิวน้อย
ว่าง
ฮะ
ลืมให้น้องฟิว
เออนั่น ว่าอยู่
ฮะ อะไร
ก็เพิ่นก็เอาขนมกะหรี่ปั๊บมาฝากนะครับโอ้เอามาหลายกล่องครับแบ่งกันกินไปผู้ละกล่องนะครับ
นี่นั่งน้ำตาเล็กน้ำตาน้อยอยู่ เขายังไม่ว่างเขาจะไปกลางมุ้งให้อีเมข้างหลัง
กินตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับ
ยังไม่เสร็จงาน
รอบแรก
บทเศร้าซึ่งเศร้าเสียใจ
มีคนเบิดอยู่ครับซื้อมาหลายกล่องครับเป็นโหลครับ เพิ่นเอามาฝากนะครับ
เดี๋ยวแม่จัดการลุงชัยวัฒน์เดี๋ยว
เพิ่นมารักษาอยู่นี่นะครับมา
ว่าลูกสาวแม่
นวดอยู่นี่นะครับใส่บริการอยู่นี่
แม่ ตีเพี้ยเลย
ขามัน เนี่ยเอาเลยเนี่ย มันนี่ก็มีผัดแตงนะครับแล้วก็น้ำพริกนะครับ
ไปพ่อจ๋า
กล้าสู้อ้ายสู้ใช่บ่
ครับผม
โอ้ยมันเลยตัวหลานกันแท้เด้พ่อกับบ่มีแถวเขาว่า
ไปไปไป กลางมุ้ง
ใจหากลางมุ้งให้ผู้เฒ่า
เออเวลาน้ำอ่ะ มันมามันไปว่าท่านเลยจริง
โอ้
ไอ้จัก
เหนื่อยเหนื่อย เอา เอา เออไปจบ
เลยกินเลยกินของว่าก็บ่ได้ซื้อ
มันเรียกว่าทัน
มาเปิดเอาไหม
มัวแต่เอาเงินอยู่
ร้านโดนใจน่ะ
หายแล้ว ครับสำหรับมื้อนี้ก็ คน เจ็บคนป่วยก็มาบ่ค่อยหลายนะครับ มาบ่ค่อยหลายครับ ก็บ่รู้สาเหตุคือกันนะครับ อาจสิเป็น แต่ส่วนมากที่ทักมาก็มีปัญหากันเรื่องเงินนี่แหละครับ เงินที่มารักษานะครับ เรื่องเงินที่จะมารักษานี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า บางคนก็ โทรมาก็ว่า บ่มีเงินครับ รอเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วหรือว่า ลูกกลับมาจากทำงานครับ บางคนนี่ ลูกไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทย อยู่ชลบุรีระยองหรือว่าหม่องใดต่างๆนะครับ อ่าสิ้นปีมาก็จะมีโบนัสโบนัสนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ บางคนเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นนะครับบางคนก็ว่ากู้มันแล้วกัน บางคนก็ว่าเกี่ยวข้าวแล้วก่อนรอลูกมาก่อนครับ เพิ่นก็สิเดินทางมารักษากันนะครับ ก็ว่ากันไป บางคนก็ ทักมาว่าอาการทักอาการนี้รักษาจากมือจากมือครับ ผมก็ตอบไปบ่เป็นคือกันนะครับผมก็บ่เป็นหมอนะครับ ก็ไล่โทรอย่างเดียวแหละครับ ผมก็เป็นแค่แอดมินครับบ่ได้เป็นหมอครับผมบ่รู้ว่าสิรักษาจากมือครับ ผมจับเส้นบ่เป็น <laughs> ผมจับเส้นบ่เป็นครับ แต่ผมบอกอาการว่า การปฏิบัติตัวนี่ผมบอกให้ได้ครับ เรื่องการปฏิบัติตัวหลังการรักษานะครับเป็นที่ปรึกษาให้ได้นะครับ ต้องปฏิบัติตัวแบบใดนะครับ หลังจากที่ นวดแล้วก็ไปอยู่บ้านต้องเฮ็ดแบบใดนะครับ อันนี้เป็นที่ปรึกษาให้ได้ครับผมเพราะว่า ผู้ป่วยหลายๆท่านนะครับหรือว่า คนที่มานวดอยู่นี่นะครับ เพิ่นกะ กลับไปเพิ่นกะมีการขอไลน์ขอเฟซผมไว้นะครับ คนที่โทรมานะครับปรึกษา เพิ่นก็ถามนะครับกลับไปบางเทื่อก็มีอาการเจ็บนะครับ เจ็บบางหันบางนี้เพิ่นนะ เพราะว่าใจเย็นๆเส้นมันเพิ่งออกมันเป็น อัน แผลภายในครับมันบ่ได้เป็นแผลภายนอกนะครับ เป็นเป็นแผลภายในไม่ใช่แผลภายนอก มันก็เป็นธรรมดานะครับ เป็นนวด บำนวดผ่อนคลายนะครับ เป็นการนวดตรงจุดนะครับ เป็นการนวดตรงจุดครับผม เจ็บบางใดปวดบางใดครับหรือว่ากระดูกทับเส้นบางใดเพิ่นก็ยาวบางหันนะครับ จากมือจากมือก็ เพิ่นสิบอกเองนะครับ ต้องอยู่กี่วันนะครับ ต้องรักษากี่ครั้งครับ บางคนก็เลือกที่ที่นอนอยู่นี่นะครับบางคนเพิ่นก็เดินทางมาไกลนะครับ บางคนก็ออกไปพักข้างนอกครับ อยู่ห้องส่วนตัวก็มีนะครับ หรือว่าที่พักห้องหลอดอยู่นี่ครับ ก็มีนะครับ มีห้องให้พัก สิ่งราคาก็ โทรถามกันเองนะครับ อ่าโทรมาโดยตรงเลย หรือว่าทักเขาทางเพจครับเพจร้านนวดเพื่อสุขภาพเหมือนเดิม ทักเขาไปถามเพิ่นเบิ่งครับ หรือว่าโทรไป สายด่วนนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง จำไว้นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งครับ เบอร์โทรเพิ่นครับ โทรมาเว้ากับเพิ่นโดยตรงครับอาการเป็นแบบใดเจ็บปวดตรงใดครับ ราคาเท่าใดครับผมก็ให้รายละเอียดได้แค่นี้นะครับเอาหลายบ่ได้ครับ มันสวนทางคนนี้เดี๋ยวผมจะได้ลบคลิปกับพวกอีข้านลบ เฮ็ดดังไรก็ สวนกระแสครับ โอ้ ยิ้มได้แล้วทีนี้ได้กินไอติมแล้ว ไอ้อ้วน ได้อะไรมาลูก แม่นู่นอยู่หลังบ้าน ไหนได้อะไรมาไม่ใช่มันละลายหมดแล้วบนน่ะ แม่เป็นหลังบ้าน
ทางไหนอ่ะ
มันมีหลายหลังลูก ไปดูผู้ป่วยอยู่หลังบ้าน ไหนมาดูดิอะไร โอนติน ไม่ได้กินไอติม หลานสาวครับหลานสาว ไปกินไอติม ตื่นมาก็ห้องไห้นะครับไปเห็นแม่ แม่ไปไหน ลุงแม่ไปไหนผมบอกว่ากี่ตัวไปแล้วว่าแม่ไปเที่ยวครับนั่งไห้เลยมัน นี่ก็ กันหกโมงแล้วนะครับ นั่งไปนั่งมาก็อิ่มแต่สิกินบ่กินแล้วบัด ยังอิ่มท้องนะครับ มักหิวช่วงดึกๆนะครับ สองทุ่มสามทุ่มครับ เรียกว่า แสบท้องนะครับก่อนกินยานะครับเพราะผมต้องกินยาก่อนนอนครับยาประจำตัวนะครับ ยาประจำตัว สามเม็ด ยาประจำตัวของผมเองนะครับ บ่เป็นยาบางนี้เพิ่นเอาให้นะครับเป็นยาของผมเอง เหมือนว่ามารักษาอยู่นี่แล้วมียานะครับบ่มีครับมีมีบ่มียาณที่ตรงนี้ไม่มียานะครับ เป็นการนวด ครับ ไม่มียาให้กินไม่มีนโยบายขายยานะครับ มียาพาราแก้ปวดนะครับกับยาแก้อักเสบ ที่เพิ่นให้กินนะครับ ก็ หลายๆท่านนะครับผู้ป่วยหลายๆท่าน ก็คงจะเห็นบรรยากาศไปแล้วเนาะว่า เป็นแบบใดนะครับบรรยากาศที่ร้านนวดนะครับ ผู้ติดตามเข้ามาใหม่ก็ อาจจะยังบ่ทันเห็นนะครับก็ เบิ่งคลิป ก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็ถูกลบไปหลายคลิปแล้วล่ะ ผมก็เสียดายคือกัน เสียดาย ที่ผู้ติดตามเข้ามาใหม่เพิ่นบ่ได้เห็นนะครับบรรยากาศเป็นแบบใดผมก็สิพยายามนะครับ จะไล่เบิ่งก็ได้นะครับผมเพิ่งเฮ็ดขึ้นมาใหม่ได้ก็หลายคลิปแล้วล่ะครับ หลายคลิปแล้วนะครับ ขึ้นมาใหม่ได้หลายคลิปแล้วครับผม ไล่เบิ่งนะครับบรรยากาศแต่ว่าเพิ่นก็ ห้ามนะครับห้ามให้เฮ็ดคลิป ห้ามทำคลิปภายในครับผม ทั้งตอนกลางเว้นตอนกลางคืนนะครับมันก็เลยสิบ่เห็นรายละเอียด คือจังแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนมันเห็นรายละเอียดของคนป่วยแล้วก็ได้คุกคีกับคนป่วยบอกคนป่วยนะครับ ได้ถามไถ่อาการกันเป็นแบบนั้นแบบนี้ผมก็ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ อันนี้ก็บ่สามารถเฮ็ดได้ครับผม เพิ่นกล่าวว่า ทำไม่ได้โอเค เป็นไปตามเกมของผมมันนั่งเว้าผู้เดียวจังซี่แหล้วครับบางเทื่อก็ ให้เห็นบรรยากาศตรงนั้นตรงนี้ครับตอนกินข้าวตอนเช้าตอนแรกนะครับ นั่งเว้าบ้าๆบอๆไป อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับมันอาจจะมีช็อตเด็ดๆมันอาจจะมีการอนุโลมเกิดขึ้น ต่อไปมันแน่นอนครับ อนาคต ตอนนี้มันยัง อันนั้นอยู่ครับผมว่า ต่อไปนี่ผมอาจจะได้เฮ็ดคลิป เหมือนเดิมก็ได้ครับ เฮ็ดคลิปคือเก่าเลยเห็นรายละเอียดกว่าเก่าอาจจะเจาะลึกกว่าเก่าอีกนะครับ ก็ต้องรอเบิ่งกันต่อไปครับ รอดูกันต่อไป คือหนังตอนสองแหละครับ มีภาคแรกมันก็มีภาคสอง อาจจะเป็นไปนะทำนองนั้นนะครับ บางเทื่อก็ผมก็ท้อคือกันนะครับ แต่คิดไปคิดมากอะ คนโง่เท่านั้นแหละครับ แต่บางคนมันก็ถ้าเจอกับผมมันก็เป็นธรรมดาครับบางเทื่อผมเคยบ่นในคลิปนะครับ ขายถิ่มซะบ่ บางเทื่อมันก็ แปดด้านครับปัญหาหลายอย่างมันก็ ใจออกนะครับ ยอมรับว่าใจออกเพื่อน การเฮ็ดคลิปให้คนเบิ่งนี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆนะครับบ่แม่นว่าสิถ่ายแบบใดก็ได้ บางเทื่อเฮ็ดไปนี่ยอดวิวบ่ถึงสิบ มันก็สูญเปล่าครับ นั่งเฮ็ดเมื่อยซื่อๆ คือผมมานั่งเว้าอยู่เนี่ยเขาสิเบิ่งว่าสิบคนบ่นี่ก็บ่รู้กันครับ บางเทื่อก็เห็นหน้าผมปัดถิ่มซ้ำโอ้ยห่านี่มาอีกแล้วเบิ่งหัวดอกครับว่า อาจสิเป็นไปทำนองนั้นก็ได้ครับ แต่ก็ขอบคุญขอบคุณนะครับที่ยังมีผู้ติดตามติดตามเข้ามาตลอดบ่ขาดสายนะครับ มีมาทุกวัน เพิ่มขึ้นบ่หลายกันหน่อยครับ มือก็หลายมือมือกันหน่อย ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ยังติดตามกันมาตลอด
อร่อยไหมคะกินข้าวคนเดียว
มันจะอร่อยได้ยังไง
มีเพื่อนคุย
มันจะอร่อยได้ยังไง มาแล้วครับ ไปกินข้าวกินน้ำกันพี่น้อง
คืนพี่นอนหลับไหมพี่ยินเสียงลูกทำไหม เนาะ ข้าวบ่อยเกินเนาะ บล็อกทิมละ เกลียดรับสายมัน
โอเคครับ
เกือบหลับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมมาเจอกันคลิปหน้าครับ กินข้าวกินน้ำกันผม ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ยังติดตามกันมาตลอดครับขอฝากช่องปริมนภา ชาแนลนะครับ สวัสดีครับ